นะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถลงทะเบียนได้ ไปดูทางด้านของจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่โรงพยาบาลพญาเม็งรายนะคะ วันนี้มีการรับมอบระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ภายใต้โครงการ Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่าค่ะ ที่โรงพยาบาลพญาเม็งรายตำบลแม่เป่าอำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย นายเออิอิชิโคอิโตะกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและพันธมิตรค่ะ ร่วมกันส่งมอบระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ภายใต้โครงการ Solar for Life พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เป็นระยะนำร่องนะคะ ครั้งนี้มอบให้กับโรงพยาบาลพญาเม็งราย โดยมีนายแพทย์วัชรพงษ์คำล่า นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงราย ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้แทนรับมอบค่ะ
สำหรับโรงพยาบาลพญาเม็งรายนะครับเป็นโรงพยาบาลแห่งที่สองของโครงการครับที่ได้รับระบบไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ให้กับโรงพยาบาลรวม สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขของประชาชน โรงพยาบาลสามารถสร้างแหล่งพลังงานที่มีความยั่งยืนรวมถึงการส่งเสริม และสนับสนุนเป้าหมายยุทธศาสตร์ของรัฐบาล ในการนำพาประเทศไทยก้าวเข้าสู่ไปสังคมคาร์บอนสมดุล และเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน โรงพยาบาลสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าสำรองในกรณีไฟฟ้าดับครับ จริงๆจำเป็นนะสำหรับ
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลเวลาเกิดไฟดับขึ้นมา เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ
อืม
การช่วยเหลือคนไข้
สำคัญจริงๆนะคะ
สำคัญจริงๆนะครับ